สนับสนุนโดย หิวหรือช็อป เข้าแอปมา7 Delivery
พาไปดูเรื่องของสภาพอากาศกันรวมไปถึงบรรยากาศการท่องเที่ยวด้วยนะคะอย่างที่คุณจูบอกไปเมื่อสักครู่ค่ะอากาศของไทยเรานะคะวันนี้นะคะก็จะเริ่มหนาวเย็นลงสักเล็กน้อยได้นะคะในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อนแล้ววันพรุ่งนี้ค่ะภาคอื่นๆของประเทศไทยอากาศก็จะเริ่มหนาวเย็นลงมานะคะประมาณ 1-3 องศาเซลเซียสนะคะแต่ว่าข่าวเที่ยงวันนี้เราพาคุณผู้ชมไปเริ่มต้นกันด้วยภาพบรรยากาศการท่องเที่ยวไปดูซากุระเมืองไทยค่ะที่พออากาศเย็นลงนะคะแล้วก็เป็นช่วงของดอกไม้บานพอดีเลยนะคะทำให้คนก็เดินทางไปท่องเที่ยวกันอุณหภูมิที่บ้านใหม่ร่องกล้าพิษณุโลก 14 องศาเซลเซียสนะคะซึ่งบ้านใหม่ร่องกล้าก็อยู่ที่ตำบลโนนเพิ่มอำเภอนครไทยสภาพอากาศก็เริ่มทำให้นักท่องเที่ยวมาใช้บริการกันมากขึ้นค่ะทั้งบ้านพักโฮมสเตย์มากางเต็นท์พักแรมอย่างที่จุดบริการของโรงเรียนบ้านห้วยน้ำไซสาขาบ้านร่องกล้าก็มีผู้คนเดินทางมาเที่ยวกันเยอะแล้วนะคะสภาพอากาศในหมู่บ้านหนาวเย็นค่ะตลอดทั้งวันก็สร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวที่มาเยือนอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าและเดินทางมาท่องเที่ยวสัมผัสวิถีชุมชนของกลุ่มชาติพันธุ์ม้งที่บ้านใหม่ร่องกล้าซึ่งตั้งอยู่ห่างจากที่ทำการอุทยานไปเพียงแค่7 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ และที่อากาศหนาวค่ะก็ส่งผลให้ต้นนางพญาเสือโคร่งหรือว่าซากุระเมืองไทยทยอยออกดอกสีชมพูเบ่งบานเต็มช่อนี่ก็รอต้อนรับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาสัมผัสอากาศหนาวแล้วก็สัมผัสความสวยงามด้วยนะคะ บางหมู่บ้านตอนนี้ค่ะก็กลายเป็นหมู่บ้านสีชมพูในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ชาวบ้านใหม่ร่องกล้าเตรียมพร้อมเปิดบริการทั้งร้านค้าร้านอาหารร้านกาแฟเครื่องดื่มตอนนี้พร้อมบริการนักท่องเที่ยวแล้วนะคะก็เป็นช่วงเวลาที่สร้างรายได้เข้าสู่ชุมชนในช่วงฤดูหนาว นอกเหนือจากการทำการเกษตรค่ะ
ขณะที่ข้อมูลของกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะรายงานลักษณะอากาศประเทศไทยในช่วงวันที่ 7-10 ธันวาคมนี้จะมีมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางระลอกใหม่นะคะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนซึ่งในวันนี้ค่ะจะเริ่มมีอากาศเย็นและอุณหภูมิลดลงในพื้นที่ภาคใต้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อนประมาณ 2-4 องศาเซลเซียสนะคะส่วนภาคอื่นๆอุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียสตั้งแต่เช้าของวันพรุ่งนี้เป็นต้นไป ขณะเดียวกันค่ะในช่วงวันที่ 11 ถึง 12 ธันวาคมมวลอากาศเย็นจะเริ่มอ่อนลงจากนั้น 13 ถึง 15 ธันวาคมมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงจะแผ่เสริมลงมาปกคลุมอีกช่วงหนึ่งประกอบกันกับจะมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันออกในระดับกลางยังคงพัดปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคตะวันออกภาคกลางกทมและปริมณฑลจะทำให้มีฝนในระยะแรกนะคะหลังจากนั้นอุณหภูมิบริเวณประเทศไทยตอนบนจะลดลงมีอากาศเย็นถึงหนาวบริเวณยอดดอยยอดภูอากาศหนาวถึงหนาวจัดค่ะก็เตรียมวางแผนเดินทางท่องเที่ยวรับลมหนาวกันได้เลยนะคะ ส่วนภาคใต้ในวันนี้จะยังคงมีฝนเล็กน้อยถึงปานกลาง มีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณภาคใต้ตอนล่าง ก็เป็นช่วงที่ต้องเร่งฟื้นฟูนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะสำหรับภาคใต้ต้องเตรียมรับฝนตกหนักอีกครั้ง ช่วงประมาณวันที่ 13-15 ธันวาคมนี้ค่ะ
พาคุณผู้ชมไปตรวจสอบสภาพอากาศเป็นรายภาคนะคะ ภาคเหนืออากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า มีฝนเล็กน้อยบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 18-22 องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยอากาศเย็นถึงหนาวค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 10-16 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด 18-21 องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 11-17 องศาเซลเซียสนะคะ ส่วนภาคกลางอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้าค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 21-23 องศาเซลเซียส กรุงเทพและปริมณฑลมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกหมอกบางในตอนเช้าเช่นกันนะคะ และก็อาจจะมีฝนได้เล็กน้อยบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 22-26 องศาเซลเซียส ภาคใต้ตอนนี้มีฝน40%ของพื้นที่ค่ะ ส่วนมากบริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงได้มากกว่า 2 เมตรค่ะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 คุณจะไม่พลาดทุกรายการสด รวมไปถึงคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ